ราศีลัคนาราศีพิจิกนะครับในช่วงเดือนตุลาคมนะฮะถือว่าช่วงนี้ครับอารมณ์เนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะมีปัญหาครับเหตุผลในหลักโหราศาสตร์บอกว่าอะไรดาวประจำตัวของท่านนะครับคือดาวอังคารนะฮะดาวดวงนี้ครับโคจรครับอยู่ในภพวินาศนะฮะวินาศเนี่ยในภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นจังหวะของการเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นไพ่ทาโรต์หรือไพ่ยิปซีเนี่ยอารมณ์แบบไพ่เก้าดาบนะนะเวลาเขาวาดรูปไพ่เก้าดาบเนี่ยเขาจะวาดรูปเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามทีนะฮะนอนอยู่บนเตียงแล้วก็มีความเครียดหรือความกดดันหรือมีโรคส่วนตัวนะค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงปัจจุบันนี้ครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะฮะคุณต้องพึงระวังไว้เรื่องของอะไรฮะหนึ่งโรคนะซึมเศร้านะ การเก็บตัวนะครับการที่ไม่ค่อยออกสังคมหรือออกสังคมแล้วพบเจอผู้คนแล้วช่วงจังหวะตอนนี้มันเครียดนะฮะเป็นไปได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะตอนนี้ครับจะต้องดูแลเรื่องอะไรครับเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าใครนะมีปัญหาเรื่องของจิตใจมากๆอาจจะต้องปรึกษานะปรึกษาเพื่อนไหมอ่าปรึกษาพี่อ้อยพี่ชอตไหมเอออย่างนี้เป็นต้นนะถ้าพี่อ้อยพี่ชอตไม่ไหวแล้วนะปรึกษาคุณหมอไหมต้องกินยาไหมนะเรื่องของยานะปรับฮอร์โมนปรับในเรื่องเกี่ยวกับสมองนะเรื่องของเคมีในสมองเนี่ยนะครับนี่อาจารย์แนะนำนะเพราะฉะนั้นใครที่มีความเครียดเยอะๆนะฮะอาจจะต้องลองพึ่งพาคนอื่นนะฮะการที่เก็บเนื้อเก็บตัวอย่างเดียวเนี่ยมันส่งผลเสียต่อ เอ่อชะตาชีวิตของคุณหรือความเป็นจริงเขาเรียกสภาพชีวิตของคุณณขณะนี้นะฮะนี่คือสิ่งที่ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับแต่คราวนี้อ่ะถ้าออกจากบริบทตรงจุดนี้มาได้หรือว่ายังไงก็ต้องออกไปทำงานน่ะอาจารย์นะงานมันจะโอเคไหมบางสิ่งบางอย่างต้องเก็บกดไว้ในใจดาวการงานของท่านณขณะนี้ถือว่าไม่ได้แย่อะไรนะฮะในช่วงครึ่งเดือนแรกของช่วงเดือนตุลาคมนะครับเพราะว่าในหลักโหราศาสตร์เนี่ยบ่งบอกว่าดาวการงานน่ะนะฮะโคจรครับอยู่ในภพลาภะครับลาภะเนี่ยแปลตรงตัวก็แปลว่าโชคลาภนะหรือความสำเร็จก็ได้แปลว่าเรื่องของการงานเนื้องานน่ะนะครับโดยภาพรวมแล้วไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับแต่บางทีนะพอมันจิตตกปุ๊บเนี่ย นะมันอาจจะเป็นที่อาจารย์บอกครับว่าความเครียดสะสมนะอยากที่ให้มันดีมากกว่านี้มันก็เครียดได้เพราะฉะนั้นนะฮะมันมีมุมของโหราศาสตร์นะถ้าพูดถึงโหราศาสตร์นะ ถ้าเปิด เปิดดวงมาโหราศาสตร์ไทยอ่ะมันมีดาวในการดูดวงทั้งหมดสิบดวงนะแต่ถ้าเป็นไพ่ทาโรต์หรือไพ่ยิปซีมีไพ่ทั้งหมดอยู่เจ็ดสิบแปดใบแปลว่าตำแหน่งเนี้ย เรื่องงานมาดี แต่ไอ้ตำแหน่งดาวประจำตัวหรือตัวเราเองมันไม่ดีอย่างเงี้ยเป็นต้นมันมี